ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลปะทะเบรนท์ฟอร์ด แข่งวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง ทรู พรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายต่อตูลูสในเกมยูโรปาลีกมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อคืนวันพฤหัสบดีขณะที่ในเกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาก็ทำได้เพียงเสมอกับลูตันทาวน์หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ก่อนเกมรั้งอันดับสามมี ยี่สิบสี่ คะแนน ตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สาม แต้มด้วยกัน ด้านเบรนท์ฟอร์ดผลงานดีขึ้นมาในช่วงหลังจากการชนะรวด สาม เกมติดในลีก นับตั้งแต่เบอร์ลี่เชลซีและล่าสุดคือเวสต์แฮม ที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง ขยับเด้งขึ้นมาอยู่ครึ่งบนของตารางแล้ว จากการมี สิบหก คะแนนรั้งอันดับ เก้า หลังผ่าน สิบเอ็ด นัดแรก ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูล ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะไม่สามารถเรียกใช้งานเตียโก้ คันตาร่า แอนดรู โรเบิร์ตสัน เคอร์ติส โจน และสเตฟาน ไบสติด ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของเฟอร์กิล ฟานไดค์ที่มีอาการป่วย และไรอัน กาเฟนเบิร์ตที่เจ็บเข่ายังต้องรอลุ้นความพร้อมก่อนเกมอีกครั้ง แต่สำหรับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูอลิสซอน กองหลังเทรนต์ โคนาเต้ ฟานไดค์ ซิมิคาส กองกลางโซโบสไล เอนโด เอลเลียต กองหน้าซาร่าดาวิน โชตา ความพร้อมก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ด ทีมของโธมัส แฟรงค์จะไม่สามารถเรียกใช้งานริโก้ เฮนรี่ และมิเกล ดัมสการ์ดที่บาดเจ็บเข่า อารอน ฮิกกี้ และโจส ดาซินวา ที่เจ็บต้นขา รวมถึงเควิน ชาเด้ที่บาดเจ็บสะโพก ส่วนในรายของมาร์ค เฟรเคน เชนดอน บัปติส และคีนลูวิส พอตเตอร์ ยังคงต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง ขณะที่อีวานโทนี่ยังคงโดนแบนยาวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเบรนท์ฟอร์ด ผู้รักษาประตูสตราโคชา กองหลังเอเยอร์ คอลลินส์ พินนอก ยาเนล กองกลางยันเส้น นอกาด ออนเยกา กองหน้าวิซ่า โมเป เอมเบลโม ผู้ตัดสินพอเทียนี่ วี เอ อาร์ สจวต แอดเวล ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกัน ลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน ลิเวอร์พูลผลงานในลีกแม้จะมีสะดุดในเกมล่าสุด แต่ในภาพรวมพวกเขาก็ยังคงมีลุ้นแชมป์เต็มตัว ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดมาเงียบๆแต่ช่วงหลังเก็บ สาม คะแนนเรียบ แม้แต่เชลซียังโดนพวกเขาบุกอัดคาบ้านมาแล้ว รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่ทีมเยือนจะมาเน้นคุมโซนกลางสนาม รอตัดบอลได้และใช้ความเร็วของแนวรุกในการเล่นเกมสวนกลับ แถมพวกเขายังมีทีเด็ดจากลูกกลางอากาศที่มักจะสร้างโอกาสได้บ่อยๆ ซึ่งนั่นเป็นการบ้านของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ต้องหาทางรับมือ เชื่อว่าเกมนี้จะแลกกันค่อนข้างสนุก ขึ้นอยู่กับความเฉียบคมและความผิดพลาดในเกมรับเป็นหลัก เกมมีโอกาสจบลงด้วยการแบ่งแต้ม แต่เชื่อว่าสุดท้ายหงส์แดงมีทีเด็ดมากกว่าและเฉือนชนะไปได้ในที่สุด คาดการสกอร์ลิเวอร์พูลสอง เบรนท์ฟอร์ดหนึ่ง รีบแก้ไขด่วน เจอร์เก้น คล็อปป์กระตุ้นแข้งลิเวอร์พูลเรียนรู้ให้เร็วจากสองเกมผิดพลาด เดอะเรดมีโอกาสดีมากๆที่จะทะลุเข้ารอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีกในเกมเยือนตูลูส แต่น่าเสียดายที่พวกเขาดันทำไม่ได้ และต้องมาลุ้นในการเข้ารอบเกมต่อไป ขณะที่ในเกมลีกพวกเขาฟอร์มสะดุดต้องไล่ตีเสมอลูตันทาวน์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ คล็อปป์ยอมรับสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียนสำคัญของทัพหงส์แดง และพวกเขาต้องเรียนรู้ให้เร็วที่สุดเพื่อกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ส่วนคำถามที่ว่าการทำแต้มหลุดมือถือเป็นสัญญาณเตือนสำหรับทีมใช่ไหม โดยนายใหญ่ชาวดอยกล่าวว่าใช่ เราต้องใช้มันเป็นบทเรียน แน่นอนว่าเราต้องตอบสนองกับสิ่งนี้ เราต้องป้องกันให้ดีกว่านี้ เรามีจังหวะต้องดวลแบบสี่ต่อหนึ่ง เราไม่สามารถปล่อยให้มีจังหวะแบบดวลหนึ่งต่อหนึ่ง โดยที่อีกสามคนยืนดูอย่างเดียว นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง เราสามารถเป็นทีมที่ดีกว่านี้ได้ เราต้องแสดงให้เห็นสิ่งนั้น เราต้องแสดงให้เห็นในสิ่งที่เราเป็น แต่ตอนนี้ผมต้องการมันทันที เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นในตูลูสเกิดขึ้นได้อีก เรายังไม่ดุดันมากพอ ถ้าเรากำลังคิดว่าเราต้องเล่นในแอนฟิลด์แล้ว เบรนท์ฟอร์ดมาเยือน แน่นอนว่าพวกเขาจะเล่นโดยเน้นสภาพร่างกาย ฉะนั้นเราต้องพร้อม ผมอยากให้เราเรียนรู้จากสิ่งนี้ เราอาจแพ้ได้ แต่เราต้องใช้มันเพื่อเรียนรู้ในหลายๆสิ่งให้ถูกต้อง คล็อปป์ระบุ นักวิเคราะห์ บี บี ซี ทำนายสกอร์ลิเวอร์พูลรับมือเบรนท์ฟอร์ด คริสตันนักวิเคราะห์ชื่อดังของ บี บี ซี Sport ทำนายผลการแข่งขันคู่ลิเวอร์พูลพบเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกคู่วันอาทิตย์ โดยเชื่อว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะกลับมาเก็บสามคะแนนได้ เกมนี้มันจะไม่ง่าย ผมทำนายผิดในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับลูตันทาวน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่การกลับมาคืนฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดคือเหตุผลสำคัญที่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นชัยชนะอย่างเด็ดขาด หลังจากที่ผ่านไปสักพักเดอะบีกลับไปเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะอย่างที่เรารู้กันดี และพวกเขาก็เป็นภัยคุกคามด้วย แต่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้เพื่อไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์ ผมไม่อยากจะเห็นซิตี้คว้าแชมป์แบบง่ายๆ และฟอร์มในบ้านของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากด้วย ซัตตันทำนายผลลิเวอร์พูลสาม เบรนท์ฟอร์ดหนึ่ง เกมรับลิเวอร์พูลที่น่าเป็นห่วง ขอขอบคุณบทความจาก Jackie แฟนหงส์ตั้งคำถามว่าเราควรจะคิดมากไหมต่อความพ่ายแพ้ตูลูส สามต่อสอง นั่นสิ ในมุมของนักวิเคราะห์ไม่คิดมากแต่คิดลึก จากที่ถล่มตูลูส ห้าต่อหนึ่ง สบายเท้ากลับมาแพ้ สามต่อสอง โดยชุดผู้เล่นไม่ต่างกันมาก คือยังเป็นชุดผสม ซึ่งมุมนี้ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันแสดงให้เห็นว่าชุดผสมซึ่งส่วนใหญ่ก็คือนักเตะทีมชุดใหญ่ จะมีเด็กอย่างเบนโดคนเดียวเท่านั้นที่สอดแทรก ยังคงเป็นชุดที่หาความต่อเนื่องไม่ได้ บอลชนะ ห้าต่อหนึ่ง และแพ้ สามต่อสอง คงไม่แปลกแน่ หากมองว่านี่คือทีมที่กำลังพัฒนาไม่ใช่ด้อยพัฒนา กระนั้นการโดนยิง สี่ ลูกใน สอง เกมจากทีมเดียวกันเนี่ย น่าเป็นห่วงแน่นอน ทำเป็นเล่นไปเฉพาะยูโรป้า สี่ นัดเด็กหงส์โดนล่อเป้า ห้า ลูกครับ อันนี้มองข้ามไม่ได้เมื่อตัวเลขเกมรับออกมาเสียประตูมากกว่าจำนวนนัดที่ลงสนาม แม้ชนะรวดมา สาม นัดแต่พอขึ้นนัดที่ สี่ แพ้ แถมโดนยิงซะสามลูก ผิดสังเกตและคงต้องปรับปรุงเรื่องการป้องกันอย่างเร่งด่วน เหลืออีก สอง เกมดูไม่ใช่งานยากในการรับมือ แอล เอ เอส เค จากออสเตรีย ก่อนออกไปเยือนแซงชิลลัว แต่เมื่อไปเพิ่มโอกาสให้ตูลูสมากขึ้นกว่าเดิม นั่นก็ทำให้ทีมไม่มีสิทธิ์ประมาท แอล เอ เอส เค เกมหน้า แม้ Head to Head ได้เปรียบตูลูสจากผลรวม สอง นัดล่าสุดของ สอง ทีม แต่แต้มที่ห่างกันแค่ สอง แต้มมันมีโอกาสพลิกผัน อย่างน้อยที่สุดการที่ แอล เอ เอส เค กระทั่งชิลลัว ยังมีโอกาสลุ้นจบที่ สอง เพื่อเพย์ออฟ หากพวกเขาทำแต้มสูงสุดแข่งกับตูลูสได้ งานที่ดูเหมือนง่ายจะกลายเป็นยากเอาดื้อๆ จะไปเสียเวลาเตะเพลย์ออฟทำไมกันในเมื่อเป็นที่หนึ่งชัวร์ๆนี่แหละครับท่านผู้ชม โอเคโดยมาตรฐานหากจัดชุดใหญ่เต็มทีม หงแดงไม่น่าพลาดในสองนัดสุดท้าย เพียงแต่สิ่งที่ทำให้คิดลึกมากๆตอนนี้คือการป้องกันและนักเตะกองหลังบางตำแหน่ง การไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันอีกสองเดือนตัวแทนหน้าจุดนี้ก็ยังไม่มีใครแทนได้ดี ซิมิคาสออกทะเลเกมล่าสุดโดนเปลี่ยนตัวออกทันที การลงมาของเทรนเพื่อโยกโกเมสไปเล่นแบ็กซ้าย ก็โดนอีกหนึ่งลูกเป็น สองต่อศูนย์ ใน ห้าสิบแปด นาทีแรก บวกลูกที่สามเท่ากับหนักเลย เมื่อมองย้อนไปแมตช์เสมอกับลูตันทาวน์บอลทางแบ็กซ้ายขึ้นไม่ได้เลย โกเมสเอียงขวาตลอด แถมพอเสียบอลโดนตลบหลังวิ่งกันน้ำบาน แบ็กซ้ายมีปัญหาแน่ๆ ยิ่ง เจ เค เปลี่ยนซิมิคาสหลังจบครึ่งแรกเมื่อคืนที่ผ่านมา ยิ่งชัดเลยว่าไม่ไว้ใจ บอลระดับนี้จะเล่นแบบนอนยังไม่ตื่นสลึมสลือคงไม่ได้ ฉายากรีกสเกลเซอร์ตอนนี้ยับเลย เห็นใจครับแต่บอลระดับอาชีพสูงสุดอย่างนี้ไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาดง่ายๆ เมื่อเราดูแบ็กโฟร์หงแดงที่ใช้ต่อจากนี้ เทรนโกนาเต้ฟานไดดูทรงแล้วโกเมสกับซิมิคาสคงต้องแย่งตำแหน่งกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครในสองคนนี้น่าเป็นห่วง เมื่อบวกกับแผงกองกลางที่เป็นอีกหนึ่งหน่วยช่วยป้องกันเกมรับ เจ เค ยังไม่อาจวางใจเอนโดถึงขั้นต้องให้แม็กกาถอยกลับมาเล่นในครึ่งหลัง แต่สุดท้ายก็โดนไปอีกสองลูกล่าสุด เมื่อเล่น high line defense หลังดันเกือบครึ่งสนามทุกการเสียบอลแดนบนและแดนสองจะต้องมีด่านหน้าคอยบล็อกหรือไล่แย่งบอลไม่ใช่ไฟเขียวผ่านตลอดมาถึงข้างหลังก็เหนื่อยแล้วในเมื่อนักเตะเกมรับของหงแดงเวลานี้ไม่เนียบเหมือนช่วงเวลาที่คว้าแชมป์สามซีซั่นก่อน ช่วงนั้นหลายจังหวะหลุดจากการเสียบอลมาทั้งฟานไดค์เทรนต์ยังพอเอาอยู่ช่วงนี้หลุดมาเป็นโดดล่อทันที ในมุมนักวิเคราะห์ย่อมเป็นห่วงเกมรับของทีมอย่างยิ่งโอเคภาพรวมการป้องกันยังมีกลุ่มนักเตะที่ต้องเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้โดยเฉพาะกลุ่มชุดใหญ่ที่เล่น สี่สิบห้า นาทีหลังทั้งเทรนต์โกเมสแมกกาโซโบซาร่าโชตามีเติมฟานไดกับโกนาเต้ลงมา แต่ก็นั่นแหละชุดใหญ่จริงๆในแนวรับเล่นพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดคลีนชีท สาม เกมเอง ปกติเบรนท์ฟอร์ดเล่นนอกบ้านกับทีมใหญ่เน้นรับเหนียวแน่นรอสวนกลับยิ่งลูตันทาวเกือบเอาชนะหงแดงได้จากเกมลักษณะอย่างนี้ยิ่งทำให้โธมัสแฟรงค์มีช่องทางเล่นงานลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ได้อยู่ปีนี้ออกตัวเล่นในบ้านชนะรวดห้านัดเสียสองลูกนอกบ้านเสียสิบลูก การโดนตูลุดและลูตันซอยตะข่ายได้ไม่ยากน่าจะกระชากสติสตางค์ของเด็กหงรวมทั้ง เจ เค ในการรับมือกับเกมสวนกลับลูกเตะมุมทุ่มไกลที่สุดอันตรายของเบรนท์ฟอร์ดการป้องกันอย่าพลาดง่ายอย่าหลวม หากถึงขั้นโดนยิงประตูก่อนเหมือนหลายๆเกมนั่นจะทำให้แท็กติกที่วางเอาไว้เล่นยากขึ้น อ้ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนแบนจากใบเหลืองสะสมห้าใบพอดีคงไม่มีทางเลือกอื่นต้องใช้วาตารุเอนโดเล่น แล้วลุ้นกันว่าจะปรับตัวได้ดีขนาดไหนกับแผงมิดฟิลด์ที่เหลือและการป้องกันหน้าลายเกมรับรวมทั้งการบล็อกเกมสวนกลับของเบรนท์ฟอร์ด ทำเป็นเล่นไปถ้าหากแนวป้องกันไม่รัดกุมเหมือนหลายๆเกมมาเจอเบรนท์ฟอร์ดที่ฟื้นคืนฟอร์มกลับมาแล้วเด็กหงชุด เจ เค สองจุดศูนย์ มีสิทธิ์คาบ้านได้เลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ